สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดนะครับผม เบ็ดขวดน้ำคือเก่าล่ะครับผม กับเหยื่อหอยนะครับ เหยื่อหอย กะหมายด้านหลังเฮานี่แหละครับผม ปลาผือยังแตกเบิดแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห เละเบิดแล้ว ลองเบิ่งกันครับผม มันสิมีปลากินบ่ มันสิตื่นบ่ เพราะว่าเขาเจ้าหากินคัก ลุยแบบเต็มที่เลย เต็มระบบเลยครับตอนนี้ หมายแตกครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปใส่หมายแตกๆ นี่แหละ ว่าสิเป็นจังใดเนาะครับผม ไปครับผม ไปใส่เบ็ดเหยื่อหอยนำกันครับ ลุยกันครับ เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ เฮ็ดหยังแนวนั้นเมา <laughs> ฮ้อนหลายเกียกไปทั่วละหมาผม แมบตมเด้อ กับพี่น้อง หมายแตกเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> มุ่นเอหลี ฮะ เดี๋ยวเราสิใส่เบ็ดนี่ครับผม นำหม่องที่มันยังมี เขาเอิ้นยังมีกอผือนะครับผม จัดไปนำหมู่นี่ นี่ครับผม หมาย น้ำหลายปานนี้ หากะสิบ่เบิดเนาะครับ <laughs> ปลากะแล้วแต่ไผสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ หยอดลงเลาะบัวนี่แหละ หมายแตกๆ จังซี่ เป็นจังใดแล้ว ลองเบิ่งนะพี่น้องนะ โอ้ย <laughs> ลืมปิดฝา หอยนี่ใส่เบิดโตเลยเด้อครับผม ทั้งหัวทั้งขี้นะ เฮามาหั่นเอา ใส่ทุกส่วน ตัดออกแนวนี้ใส่เบ็ดดีเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าปลามันสิตื่นบ่ เจ้าตัดสักซุ่มเลยนะ นี่เป็นส่วนขี้มันพี่น้อง เสียบแบบนี้เลย ไป บ่แน่ใจคือกันเด้อครับ ปลาสิกินเบ็ดบ่ มันเนี่ยเพิ่นห้อยลือของอันนี้ บ่แน่ใจว่าปลาสิกินบ่ จะตื่นบ่พี่น้อง ปลาจะตื่นไหม ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าจะเป็นจังไดเนาะ มีปลา กินบ่เพราะว่า หมายมุนแห้ง <laughs> เดี๋ยวจังถามว่าบลุ่นมื้อเช้าพุ่นล่ะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิง เบ็ดที่เขาใส่ไว้เมื่อวานนะสิเป็นจังได นี่ครับผมโคตรหากินเต็มเลยครับผมโอ้ <laughs> ปลาจะกินเบ็ดครับบ่ล่ะ ไปลุ้นไปเบิ่งกันครับ กินยังนะเมาฮะ กินยังล่ะโอ้ย กินอะไรกัน อยากกินไปทัวร์ได้หรอ ไม้มันแตกเลยพี่น้อง ไม้แตกเลยเว้ย <laughs> สิกินเบ็ดบ่ ครับ สายย้อนเอเลย ญาติบกกินอยู่เนี่ย โอ้โห เฮ้ย นี่ครับผม พอกิน งานบกคืออยู่รอบนี้ ได้ ฉันทำให้เธอมองมน เอ้ย เรียบร้อยบ่มีหยัง
บ่ถือดอกปลาเข็งจักโต
บ่ เบ็ดผมนี่จักสิคือบ่คือ
ปลาเข็ง ตายครับ
ปลาดุกบ่มีเห็นบ่ ปลาดุกถือบ่
ปลาดุกก็บ่เห็นพอโต
ส่วนใหญ่เป็นปลาเข็งบ่
ปลาเข็ง
เบ็ดผมก็บ่ถือดอก เอาพอได้ปิ้งอยู่ดอก
พอได้ปิ้งอยู่ดอกนะ
นี่สิมีปลากินเบ็ดบ่ หลังคือจังปอมดึงๆ อยู่เด้พี่น้อง ทางนี้มันจะดึงๆ อยู่นะ นั่นๆๆ ดึงๆ อยู่ครับ ดึงๆ อยู่ แม่นบ่ล่ะ สายคือจังดึงๆ ดึงๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มีตัวปลา โอ้ อยากหัวแต่ จั่งซี้ก็มากินนะ โอ้ย โอ้ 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 เบิ่งครับ <laughs> ท่อนิ้วมือนี่ ตายนะ เอ้า ผมบ่เอาหรอก เอาให้แนวอื่นอยู่ในน้ำกินซะ มันนี่มีแนวดึงๆ แสดงมีแนวดึงกินมันของมัน งูคือ เอ้ย งึดโตปลา <laughs> เห็นโตปลาแล้วพอสิฮ้องสิไห้ ส่วนใหญ่เหยื่อยั่งนะครับ ปลาบ่ค่อยกินเบ็ด พี่น้อง ว่าหั่นผมได้ยินเสียงปลาดิ้น บูบะบูบะอยู่เด้ เอ้า นี่ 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 พี่น้อง นี่ป้อมเฮา มึงเด้อ สาย นี่ นี่ป้อม ขวดเฮาเนี่ย สายตึงจึงลึงเลย ตึงอึงตึงเลยพี่น้อง น่าจะ นี่ปะ โอ้โห พี่น้อง สวย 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 เห็นบ่ครับ โอ้โห เดี๋ยว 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 ค่อยๆ ค่อยๆ มันสิหลุด หลุดบ่ กินเลิกบ่ บ่ฮู้คือกัน กดเสือกก่อนพี่น้อง เสือกมันขอด โอ้โห ปลาทิโถ ตัวนี้สวยนะครับผม งามพี่น้อง ได้ตัวแล้ว ว้าว นี่ครับผมสวยๆเลยนี่ เฮ้ย จังซี่ได้ไหม <laughs> ตรงแบบนี้ได้ไหมพี่น้อง งามเลยครับ โอ้ โอ้ หวานปลาค่อใหญ่พี่น้อง ขอนไม้ <coughs> หวานปลาค่อใหญ่ถืกเว้ย <laughs> ขอนไม้เสย นี่เป็นจังใดแล้ว โอ้ พี่น้อง มันถืกตาย เอก เอก เอกเลขเลย <laughs> มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต่ว่าตาย เก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้ว หมายเฮามันแตกเบิดครับผม โอ้ นี่ เดิ่นนี่เขาเจ้าโจมเอาผือนะพี่น้อง โจมผือจนเปลี่ยนนะ หรือเบิด ปลาอยากตื่นนะครับ เดี๋ยวทิ้งช่วงซะก่อน จั่งมาใส่ใหม่ ปลาก็เลยบ่ค่อยกินเบ็ดปานใด ผมคิดว่ามันมีอยู่นะปลา แต่บ่กินเบ็ด แต่ว่าปลาปีนี้ก็บ่หลายปานใด ครับผม สองแต้ม นี่ครับผมผลงาน ดีนะได้ตัวใหญ่มานำหนึ่งตัว ตัวใหญ่มานำหนึ่งตัว ก็อ่ะ พอได้ต้มอยู่พี่น้อง ก็นี่แหละครับผมหมายหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมน้ำมันก็บ่ค่อยนิ่งดอก หาอยู่หากินก็ ต่างคนต่างหามันหลายคนหา <laughs> มันอยากมุนเอเลนะครับผม เฮาก็ ถนัดทางเบ็ดเฮามาใส่เบ็ดนี่ก็เอ้าได้แต้มอยู่ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ